สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการทำงานของ StarAirSound นะคะ Benz ดับเบิลยู สองสามแปด คันนี้มาด้วยอาการแอร์เย็นสู้แดดไม่ไหวนะคะ ตรวจเช็คแล้วพบว่าน้ำยารั่วค่ะ ลูกค้าอนุมัติให้เราเปลี่ยนคอยล์เย็นและวาล์วฉีดน้ำยาแอร์นะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานเราจะทำการคลุมผ้าเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ค่ะ ถอดตัวคอนโซลออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาวางไว้บน shelf ตามมาตรฐานค่ะ แยกตัวคอยล์เย็นและวาล์วฉีดน้ำยาแอร์ออกมาแล้วนะคะ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์จะทำหน้าที่ลดแรงดันในระบบค่ะ
เคส
เปลือกตู้แอร์ที่ถอดออกมาเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ถอดเปลี่ยนค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเช็ครั่วคอยล์เย็นนะคะ คอยล์เย็นรั่วจริงตามที่ช่างประเมินนะคะ ภาพคอยล์เย็นเก่าใหม่และวาล์วฉีดน้ำยาแอร์เก่าใหม่เราจะส่งให้ลูกค้าดูทางบ้านเขียวนะคะ เราติดตั้งทำฟองน้ำเคสเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ ประกอบตัวคอยล์เย็นเข้ากับเซ็ตตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ประกอบเสร็จนะคะ เราจะทำการ vacuum เพื่อดูดความชื้นออกจากระบบค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพ Data เพื่อดูอุณหภูมิหน้าคอยล์เย็นนะคะ เคสนี้แก้ไขตรงตามอาการที่ลูกค้าแจ้งมา test ระบบแล้วแอร์เย็นฉ่ำตามมาตรฐานค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าเราจะทำการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยามาตรฐานจากอังกฤษค่ะ